ขอแมงๆ ไว้น่ะ
สบายดีป้อเฒ่า สบายดี บ่เจ็บบ่ป่วยบ่ไข้อะ บ่เป็นหยังก้า แข็งแฮงอยู่ มาสานย่างไก่นี่
เป็นหาง เป็นหาง แข็งแรง
อายุประมาณสักปีแล้วป้อเฒ่านี่
ฮอด 100 ปลายแล้ว โอ้
100 สักปี ยังแข็งแฮงดีได้นี่
จดแสน
ย่างไปแอ่วเฮือนไต้เฮือนเนอก็ฮอด
จดแสน
นี่ไม้ ไม้ดูไผเอามาหื้อ
เนี่ย
ไม้จักนี่
ไม้คาราโดง ไม้เคยคาราโดง เปิ้นมาหื้อสาน
ไม้ลูกเขยเอามาหื้อ
เปิ้นสานอย่างหนึ่งนะ
คาลายกุนเฒ่าเสียงกับป้อเฒ่าแล้วก้า มีคาลายนี่
ยัง โอ้
ยัง
มีแหละไผ ต้องมีผ้าตัวนึงคาลาย
บ่บุญด้วย
อ๋อ
ไผแด่
ก็สิถูกปอเขา
เออ อย่างนั้นปอเขานี่ ปอเขานี่ก็คาลายแล้วเนาะ
อายุได้สักปีนี่
ได้ 97
97 ปี
บอกว่าซื่อๆ แหละนี่นะ
เออ 97 ที่เข้า 98 แล้วเนาะ
เออ จะได้สร้างอัน ตาดว่าขวาง
กินข้าวกันนี่เนาะ 50 นี่แม่น 6 ค่ำเนาะ 5 ค่ำ
สานมวย สบาย จักตอกลอกปอยังสบาย
จักแกจะว่าเฒ่าเห่าเฒ่าหันเฒ่าอันนี้ยาพะเยา
เออ
จักดีเอ้
ยามมีก็มี ยามมีก็มี
โอ้ย ก็บ่รู้เว้ย ก็มีสั่งละว่าแต่มี ดีมาก
อันนี้ก็แม่นมวยป้อเฒ่าสานได้นี่นะ
แม่นป้อเฒ่าสาน
แต่มันมวยไม่มอดสิ่ง กลายเป็นมวยแนวนี้
เนี่ยมาเจ็บ กันไม่ชาวก็เจ็บแต่ไม่ชาว มาเจ็บ กันให้กันป้อกันด่า เจ็บอะไรนี่ ปีกายไทยไทยก็ได้ ได้300,000เขาอยากให้แก่เตียวกัน เอา300,000เลยแก่เตียวเว้ยลุงก็เฉลี่ยก็ไม่รู้เอามาเอาเนี่ย แค่หันเฉยเขาใครจอบพอว่าชักไปชักไปแล้วบ่อนไข่เขาจะซื้อจ้าเนี่ย ว่าบ่อนไข่เขาจะซื้อไปก็เอาปลาง่ำจะรอว่าเขาไปข้อ มาถ่ายรูปแล้วคือควันเจอคือแก ว่าไปว่ามาจะเอาไปบ้านเขาคุณน่ะ ไปยังมันยังไปโอ้ เขาจะเอาไป บนปองมาประชาชนกันเตะนั่นไงเอาไปจ่ายจ้า ไปก็บ่ได้ ไปมาก็บ่ได้ ต้องสั่งรัฐบาล ถามมาว่าโอเคมันกะ ฮะ ถามมาว่าแหละ มันโอเคมัน ไปเลย อยู่ดีแฮง ฮะ มาตัดใหม่มาเลย นี่ ตัวมือลายบ่อโน่ทางบ่อนึงอย่างบ่อนึง ทางบ่อไหนก็ไปตามบ่อนมันเขาไปทางเนาะ โตไปบ่อนเนี่ยยา ก็ไม่ได้กิน อันนี้เอาเล็กก็มันมีเล็กนี่ เอาเล็กใส่มันขักนี่ มันจังปุ๊บ
นายพรถ่ายรูป
เตอเตอ เปิ้นได้ขอบใจ ขอบใจเนาะพ่อเฒ่า
เออ
อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน
เออ
อายุมั่นขวัญยืนฮอด150ปีเน้อ
<laughs> เออ มันบุญกำบุญจูเนอะยาย
ขอบมกขอบใจ
อยู่มันเฒ่ามันแก่มันฮอด229 มันนั่งจังครับว่า <laughs> 229ปีอยู่นี่
เป็นอันว่าสำเร็จ
หลับตื่นได้เงินหมื่น
สานย่างไก่ของพ่อเฒ่า
นอนตื่นได้เงินล้าน
จื่อพ่อเฒ่าดี พ่อเฒ่าไม่ดี.